ในชอบไหม ในชอบ
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่ง
อันนี้กี่ลัง
นี่มันคืออะไรอ่ะนี่
เนี่ยนะ
มาติ
เดนี่อะไร
อ่าเนี่ยมาตีนี่
มาที่นี่ตาเลย
รอยเสลัง
โรตีรังกลับไหมน้อง
นี่เนี่ยเนี่ยมาที่นี่นี่เพื่อนนี่
นี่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 
นี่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  เออซึ่งนับครบรอยเสลัง
ไม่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 ต้องแลกก่อนว่า
มันเยอะกันอยู่ปัว
นี่อะไรเจอตา
นี่กรองแบบนี้รอยเสลังซึ่งนี่นี่นี่เป็นเซเลียมพิษมันมันขนาดพิษกัน
อืม
นี่ขนาดพิษกัน
ไอ้แบบยาวแบบสี่เหลี่ยม
อ๋อยี่ห้าสี่สิบ
มาสี่ สี่สิบไปนี่
อ๋อไอ้สี่เหลี่ยมนู้น
อืม ไอ้นี่กรอบอ่ะ
นี่ สี่สิบเนี่ยสี่สิบเดียวไฟนี่
ไอ้ไอ้สีม่วงอันสีม่วงอันจีบก
นี่สี่สิบเดียวไฟนี่
มาสี่สิบ
นั่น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 ไอ้ไอ้นั่นเนี่ยเทรอยรอยว่าลังรอยเทลังเรานับไปแล้วไอ้ตัวนั้น
อืม ที่ไงแบบไหนในสี่สิบ
นี่อันนี้สี่เหลี่ยม
อ๋อ
ไอ้
อันนี้
นี่
นี่สามสามสิบหกลัง
สามสิบสามสิบ
อืมกรอบ
นับ
กรอบเบอร์นับแล้วไหม
นับเลยที่
น้องนับ
สามสิบหกลังนี่
เดี๋ยวปีไปใต้นี้ก่อน กำลังเช็ครายการกล้องวัสดุครับ ก็สวัสดี วันที่ยี่สิบสามครับผม ความคืบหน้าของงานวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปเลยข้างล่างก่อนพอดีมันมืดเลย ก็ไปสิว่าห้ามเดือดลายจ้า เด็กเดี๋ยวไปอาบข้าวมาบนเขา จะลางแล้ววันนี้เดี๋ยวผมมาติดนะ จะลางวันนี้งานปรับดิน อ่าวางทั้งบำบัด เนี่ยห้องที่แปด งานปรับดินห้องที่แปด พอดีว่าก็มาทำสัญญาต่อเจ้าครับเราต้องปรับ บนหลางพี่ว่านี่ก็ก็ก็บนหลางใช่ไหม ก็บนหลางใช่ ครับก็ตามมัน ชั้นหลางวันนี้ ก็เดี๋ยวชั้นหลางก็มีวันนี้ไง วางระบบ สุขาภิบาล ห้องน้ำห้องเดี๋ยวผมพาไปเลยกัน อ่า ก็เรียกว่างานวางตั้งมาบัตรสี่ลูกเสร็จไปเลยครับ นี่ ห้องหนึ่งห้องท้องก็งานระบบสุขาภิบาลห้องหนึ่งห้องท้องทำบนหลังๆครบแล้วหนึ่งท้องท่ามเรียกว่าครบแล้วครับระบบ หนึ่งท้องท่าม ปลอม ครับผมเดี๋ยวจันบนไปเลยกัน พอดีวันนี้เก็บแคบไปคิดนะครับผม นี่ว่า ด้านบน บานประตูลัง บานประตูลังติดไปแล้ว ห้องหนึ่งห้องตรอง ห้องตรามห้องเทห้องอา ห้องตีฮอกครับผมบานประตู ติดลังติดไปหมดแล้ว ห้องนอนปลอม ห้องนอนกับเลือดให้ลูกบิด เนี่ย ลำบากตัว วันนี้นะครับ วันนี้ วันนี้ก็ติดไปแล้วพี่ ติดไปหมดแล้วจะเลือกเดี๋ยวยังใช้มือจับ มือจับกับใช้กลอน เราอุปกรณ์ครับห้องนอน ติดแล้ว นอนบานบางตัว บานประตูลังก็ติดมาถึงห้องที่หก แต่บานห้องนอนนั่นตึง ห้องที่ห้า ห้องนอน อันนี้ห้องที่ห้ายังกงกลางตัวเจ้า ห้อยจบ บานประตู เนี่ยชั้นบน กา ห้องกาน้อง กาน้องก็มีห้อง ห้องนี้ มันมี กาน้องตีแปดตีเก้า นะ ตีแปดตีเก้ากาน้อง ตีแปดตีเก้า ห้องตีแปดตีเก้ากันน้องนอนไปแล้วเดี๋ยวป้าไปแล้วไปต้องคืนหน้ามันปื้ม เนี่ยวันนี้ ห้องตีแปดตีเก้า ห้องนอน ห้องนอนเสร็จแล้ว ก็เลือต่อเจ้า อีกวันหนึ่ง น่าจะจบ นี่ โอเคนะครับปรับร่วม เดี๋ยวผมปรับไปเลยปรับร่วม ไปนอกกัน วันนี้ งานกล้องวันนี้เราทำได้มั้ง งานยิงฟ้าวันนี้ งานยิงฟ้าด้านหน้า สรุปมาทนถึงวันที่ยี่สิบสามก็มีห้องหนึ่งร่องตามเท หนึ่งร่องตามเท เนี่ยงานยิงฟ้าด้านหน้า เขาติดตั้งไปแล้ว อันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะครับผม อันนี้ วันนี้วันนี้ ตัวนี้วันนี้กันครับ เนี่ย มีปรับรวมกับผม ก็มีงานที่ ภายนอกห้องนึง เนี่ย เนี่ย กาวันนี้นะครับผม ขาหลักๆกาวันนี้วันที่ยี่สิบสามก็มีแต่นี้ครับ ตอนนี้ปรับรวม วันนี้ ก็อย่าลืม ฝาก subscribe ติดตามกดไลค์กดแชร์ รับชมคลิปแล้วก็พยายามชมคลิปกัน ให้ จบคลิปนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามการ งานกล้อง วันที่ยี่สิบสี่กันต่อนะครับผม ก็พยายามติดตามก็จนถึงวันแฟนเรา วันที่ยี่สิบแปดนะครับ วันนี้ ผมเองก็อยาก กลับลาไปก่อนลาครับผม สวัสดีครับ